สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่องรวมมิตร food and drink นะคะ วันนี้เราจะมี วิธีแนะนำการอุ่นพิซซ่าที่มันเย็นนะคะ โดยที่เราจะไม่ใช้เตาไมโครเวฟนะคะ วันนี้เราจะใช้กระทะในการอุ่นพิซซ่านะคะ รับรองกรอบนอกนุ่มใน เพื่อนๆลองทำกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อ่าค่ะ ตั้งกระทะแล้วก็นำพิซซ่าใส่ในกระทะได้เลยค่ะ เราจะเปิดไฟเบาๆนะคะ เพื่อไม่ให้พิซซ่าไหม้ค่ะ ค่ะ พอเราใส่เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝา อ่า เราจะทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาทีนะคะ เราไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ เปิดไฟเบาๆนะคะ ค่ะ เพียงเท่านี้เราก็ได้พิซซ่าร้อนๆแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ